ในคลิปนี้จะเป็นยังไง ถ้าเราต้องมาเอาชีวิตรอดใน minecraft ที่มีเชื้อซอมบี้ระบาดอยู่ และความยากของคลิปนี้นั่นก็คือ ซอมบี้พวกนี้สามารถโดนแดดได้ และตกกลางคืน พวกมันจะ spawn มาเยอะมากๆ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาลองเอาชีวิตรอดให้ครบ 7 วัน และแต่ละวันเราจะต้องจัดเตรียมของ craft ชุดเกราะ craft โล่ และ craft อาวุธเพื่อไปสู้กับมัน และต้องอยู่ให้ครบ 7 วันให้ได้ และนอกจากที่เราต้องคอยกินอาหารประทังชีวิตแล้ว ในคลิปนี้เราได้เพิ่มสิ่งที่จะมาทำให้การเอาชีวิตรอดของเรายากขึ้นไปอีก นั่นก็คือหลอดน้ำที่เราต้องคอยกินให้เต็มนั่นเอง ซึ่งเราจะสามารถผ่านพ้นค่ำคืนอันเลวร้ายนี้ไปได้หรือเปล่า ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ งั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู
อาโหยนี่โมจิเองนะ ก่อนที่น้องๆ หนูๆ จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะเหมียว กดเลย กดเลย กดเลย
เปิดมาที่วันแรกของเรา หวานมุ่งตรงเข้าไปตัดไม้ทันที เพราะไม้เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆในการเอาชีวิตรอด ซึ่งหวานคิดไว้ว่าวันแรกเนี่ยซอมบี้น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็คงไม่ออกมาเพ่นพ่านตอนนี้หรอก เพราะงั้นนี่แหละจังหวะดีที่เราจะตัดไม้และตุนของไว้เยอะๆ แต่ถึงยังไงแล้วก็ต้องคอยระวังอยู่ดี เพราะโลกที่เราอยู่ไม่ใช่โลกปกติ แต่เป็นโลกที่มีเชื้อซอมบี้กำลังแพร่ระบาดอยู่ แถมยังวางใจแสงแดดไม่ได้อีกต่างหาก เพราะซอมบี้ในโลกนี้แสงแดดทำอะไรมันไม่ได้เลย และแน่นอนผู้ร่วมชะตากรรมของเราก็คือหนุ่มน้อยโน่นั่นเอง เราจะไม่ยอมโดนซอมบี้กินคนเดียวหรอกนะเฮ้ยอะไรอะโน่โน่เป็นไรอ๋อโน่เป็นเมนหรอ
แหมตัวเองตีเหอะ
อ๋อเหรอหลังจากที่ตัดไม้มาแล้ว เราก็เอามาแปรรูปและทำโต๊ะคราฟเพื่อมาทำขวาน หลังจากนั้นหวานก็ตัดไม้เพิ่มอีกหลายๆต้น เพราะไม้ที่มีอยู่มันยังไม่พอ เดี๋ยววันแรกเราจะเก็บสะสมของก่อนนะโน่นะ เราจะแบบว่ามีพวกไม้เยอะๆ แล้วก็พวกอุปกรณ์ พวกแบบว่าที่ขุดอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ยุ่งยากในวันถัดๆไปนะ
ได้เลยไม่แล้วแถวนี้มีเหมืองไหมอะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันอะเดี๋ยวเราลองไปดู แต่ว่าถ้าลงเหมืองจะเจอซอมบี้เยอะไหมอะเพราะนี่เป็นมอซอมบี้เลยนะ
ไม่
เอ้ยหมู นี่อาหาร อาหาร เดี๋ยวไปไล่ตีหมูตีแกะเพิ่ม เอ้ย เราจะได้ทำเตียงด้วย นี่ไง นี่ไง โอเค
คามัน
แกะตรงนี้โคตรเยอะเลย นี่เนี่ยเหมือนหมูติดโรคเลยดูดิ
เฮ้ยมันไม่เหมือนเลยตัวเนี้ย
หมูบันด่างอะ
เนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อีเหมือนหมูติดโรคเลยอะเอ้ยน้ำหมด
เอ๊ะ
เราต้องกินน้ำไหมอะเราต้องกินน้ำยังกินจากขวดหรือเปล่า
มันต้องกินไง
ถ้าลงจากน้ำเลยเราจะกินได้ไหมเราต้องเก็บเสบียงไว้เยอะๆนะโน่นะ
ได้เลย
เพราะเราไม่รู้ว่าซอมบี้มันจะโผล่มาตอนไหน แต่เหมือนว่าตอนเช้าเนี่ยมันจะสปอนด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่เจอเลย
ไหนอ่ะไม่เห็นกินเลยอ่ะ
นั่นดิเราต้องกินจากขวดแน่เลยอ่ะ
ไม่งั้นเราจะอยู่น้ำตายเนี่ย
นั่นดิ อุ๊ย แล้วลงเร็วด้วยอ่ะ อะไรเนี่ย
ทำไงอ่ะ
เชียร์ละ
เอาไง
เชียร์ละโน่ทำไง ตอนนี้ก็คือวิกฤตแล้วค่ะทุกคนน้ำลงเร็วมากๆเราจะต้องรีบทำขวดเพื่อมากินน้ำให้ได้กระจกกูกระจกเราขุดทรายไปทำกระจกดูดิลองไปทำขวดดูมันจะได้หรือเปล่าฮึบ
แล้วมันทำขวดยังไงอ่ะ
ฮึบ เราต้องเอานี่ไปเผาเอากระจกก่อน
ขุดหินเหรอ
ใช่ขุดหินมาทำเตาเผาให้หน่อย
ได้เลย
หลังจากนั้นเราก็รีบขุดทรายอย่างเร็วเลยค่ะทุกคนก่อนที่น้ำของเราจะหมดซะก่อนเราต้องรีบหาของเร็วๆนะก่อนที่มันจะดึกถ้าดึกปุ๊บเราตายแน่
ขอพูดเลยสักคำได้ไหมอ่ะ
ว่าไง
หลง
no โอ้ยโน่เราเอ้ยนี่ดูชื่อดินี่
ไอ้นี่ไงเจอแล้วนี่ไง
โอ้ยโน่เราจะตายว่ะเราจะตายไม่ได้ถ้าน้ำหมดเนี่ย ต้อง
เดี๋ยวขาก่อนขาก่อน
วางตั้งวางไว้เลยเดี๋ยวไปเอาถ่านก่อนอุ้ยจะตายไหมเนี่ยเฮ้ยเราไม่เคยเล่นมาก่อนเลยอ่ะ นี่ไง ดูแล3 อัน
เราจะตายกันหมด
เราไม่ตายนี่ไงได้มาแล้ว
เฮ้ย
อะไร
ไม่ทันแล้ว
อะไรอ่ะอุ้ยอะไรมันจะตายจริงเหรออ่ะโน่เอาไป
เฮ้ย จะตายแล้ว
เชียน่ากลัวจัด
เอาจริงด้วยเอ้า
เชีย อะไรอ่ะ
ไม่ได้ใช้น้ำนี้ไม่ได้ไอ้น้ำสกปรกหรือเปล่าอ่ะ
น้ำ เราต้องต้มด้วยเหรอเอาดี
หวาน
ถ้ากินไปก่อนนี่จะเป็นอะไรปะ
จะตาย จะตายแล้ว
ไม่ถ้าลองกินไปอ่ะ ไม่สนละกูจะกิน
แต่มันจะมืดแล้วอ่ะมีไฟปะ
เชียร์แล้วไม่มีเลยถ่านเอาไปใช้หมดแล้วดินี่ขนาดวันแรกเนี่ยทำไมมันวุ่นวายขนาดนี้วะเนี่ยอุ้ยโน่มันเริ่มมืดแล้วว่ะเหี้ยกลัวว่ะและหวานก็ได้ทำการเผาเนื้อแกะเพื่อมาเป็นเสบียงของเราทั้งคู่นอกจากอาหารแล้วเราก็ต้องเตรียมน้ำไว้เยอะๆเพราะว่าน้ำเนี่ยลงเร็วกว่าอาหารมากๆอุ้ยโน่เรากลัว
ข้าว วันนึงนะ เรื่องนี้
กลัวกลัวกลัว
มาเล่นหาแล้วมาแล้ว มานี่มานี่มานี่
เราวันแรกเราว่าเราต้องแอบอยู่ในถ้ำก่อนว่ะ
ไม่เราใช่ใช่กำลังขุดอยู่อ่ะ
ด้วยความที่ตอนนี้มันดึกมากๆแล้วเราจะไปสร้างบ้านก็คงจะไม่ทันเราก็เลยตัดสินใจที่จะขุดอยู่ในถ้ำแทนเร็วคุณเร็วตอนนี้มาอยู่ข้างในอ่ะกลัวกลัวกลัว น้องต่อเติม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  ต่อเติม โอ้นี่คือป้อมปราการของเราถูกปะ เชียร์คอเจ๋งอะแต่ว่าเรายังไม่เจอซอมบี้สักตัวเลยนะโอ๊ย
เย่ อ่าโอเค จี้ขุด
อะไรอะเหมือนมีตัวอะไรอยู่ข้างบนอะเมื่อกี้มันมีดินตกลงมาเราทำเตียงได้แค่อันเดียวอะโน่มีกี่คนแก่กี่อัน
ไม่มีเลยในตัว
เชียร์แล้วไงเรามีเตียงอันนึงแล้วแต่ว่าแปลว่าเราต้องไปหาขนแกะอีก2
สักอัน
อันถึงตอนนี้เราจะมีป้อมปราการเป็นของตัวเองแล้วแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเตียงซึ่งตอนนี้เราสามารถคราฟเตียงได้แค่เตียงเดียวเท่านั้นแต่เรามี2 คนเราต้องออกไปหาขนแกะเพิ่มโน่ถ้าเราอยากนอนให้มันเช้าเร็วๆอ่ะ
ได้เลยไป
เอาดี เอาก็เอาวะไปเลย no
เฮ้ยตอมี่ตอมี่
no no ซอมบี้ no เขาทำเขา no ติดเราติด
เข้าก่อน เข้าก่อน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 
no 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 โอ้ย
เข้าก่อน
no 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 เชี่ยแล้วเชี่ยแล้วอ้า no no no
อยู่ไกลด้วย
ทำไมทำงี้
อยู่ไหนเนี่ย
ตายอะดิ รุ่งเช้าของวันที่2เราก็ได้มาทำการเคลียร์ซอมบี้ที่จ้องจะกินสมองของเราสองคนอยู่และเหตุการณ์เมื่อคืนก็ทำให้เราไม่ได้นอนกันเลยเพราะมัวแต่ไปหาขนแกะเพื่อมาทำเตียงนั่นเองแต่ระหว่างที่ตีซอมบี้ที่หน้าบ้านอยู่นั้นก็เกิดเหตุการณ์บางอย่าง
ไม่เดี๋ยวเราปกป้องเอง
เชียร์บ้านจำเป็นจัดอะบ้านจำเป็นจัด โน โนเราจะบอกอะไรให้นะนายต้องปกป้องเราสิไม่ใช่เราปกป้องนายแบบนี้
แต่เราเพิ่งมาเล่นนะ
ไม่เกี่ยวอ่ะนายก็ต้องรู้วิธีสู้ซอมบี้สิไม่ใช่เราคอยปกป้องนายแบบนี้เนี่ยเราไปหาเตียงกันมาทั้งคืนสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยแต่ว่าโน่เราจะบอกว่าตอนเช้าเนี่ยซอมบี้ก็ยังไม่หายนะจะบอกให้เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้ดี
เอาของ แล้วเราต้องตุนของไว้ก่อนอย่างแรกแล้วเราก็จะวิ่งหนีหวานแล้วเราจะไปคนเดียว
ฮ่าฮ่าแล้วโน่ก็จะตายเพราะว่าโน่ปอดแหกมาก
เอา
คืนแรกนะผ่านมาแล้วคืนสองเราจะไปหาตุนของอีกเยอะๆแก
อยากสู้กับซอมบี้อีก
แหมพูดว่าสู้กับซอมบี้พูดมาได้มีแต่เราเป็นคนฆ่าเถอะ
อะไรอ่ะ
ไอ้บ้าเอ้ยตัวเองตายต่อหน้าต่อตาเลยอะไรก็ไม่รู้
ยังไม่ตายเลย
ในวันที่2เราใช้เวลาไปกับการตุนน้ำและหาแร่ต่างๆสิ่งที่สำคัญที่สุดของเราในตอนนี้ก็คือการหาเหล็กเพราะเหล็กจำเป็นมากๆในการทำชุดเกราะเราสองคนก็เลยใช้เวลาทั้งวันในการตามหาเหมืองหลังจากที่เราหาเหล็กมาได้เยอะพอสมควรแล้วเราก็จะเอามาคราฟเป็นดาบเป็นที่ขุดเป็นขวานและอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นต้องใช้และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือคราฟชุดเกราะให้ full iron ไปเลยทีนี้เราก็จะได้ไม่ต้องกลัวเวลาสู้กับซอมบี้แล้วซึ่งวันที่2กับวันที่3ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากเพราะเรามีแต่หมกมุ่นกับการลงเหมืองเพื่อหาแร่ จนกระทั่งคืนของวันที่4เราได้ออกวิ่งมาเรื่อยๆเผื่อจะเจอหมู่บ้านและเราก็เจอหมู่บ้านจริงๆแต่ด้วยความที่มันเป็นตอนกลางคืนก็เลยทำให้ซอมบี้เกิดขึ้นมาเยอะมากๆและมันก็ขวางทางไปหมู่บ้านของเราอยู่
เอ็มหมู่บ้านไปทางซ้าย
เห็นแต่ว่าเราจะฝ่าไปได้หรอมันไม่ได้มีน้อยๆเลยนะเอาไงดี
ไปเลย
อ๋อไม่สู้เลยเหรอเอาไปก็ไปวะ no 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 มันเต็มเลย
กลัว
no มันตาเรืองแสงหมดเลย
กลัวกลัว ไปด้วยอุ๊ย
no no มันตาเรืองแสงหมดเลยมาดี
หวานเราโดนตี หลบไป
ไม่รู้โน่เราจะถึงหมู่บ้านแล้ว
อย่าทำหวานอย่าทำ
โน่มาเร็วโน่อยู่ไหน
อย่าทำหวาน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เราตีมันหมดเลยเราตีมันหมดเลย
อุ้ยมันดูปลอดภัยนะหลังนี้เข้าหลังนี้ดีกว่ามามามาอุ้ย
มาเข้าไหน
no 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 มีซอมบี้โน่เข้ามาเร็ว
ปิดปิดปิด
โอ้ใครมันให้มันสั่งมันสอนให้เปิดประตูทางนั้นที่มีซอมบี้เยอะปะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยมัน
โน่จัดการไอ้นี่ดิ นี่แน่ นี่แน่เดี๋ยวมันจะเผลอเปิดประตูเดี๋ยวเราตายก่อนเอาไงดี
ขอติดไฟแล้วกัน
ถึงเราจะมาถึงหมู่บ้านก็จริงเหอะแต่ว่าข้างนอกอะมันเยอะมากเลยนะดูดิ
ดูดิดูดิ
โอ้มันยืนเคาะประตูอยู่นั่นน่ะ ไอ้บ้าเอ้ยเอาไงดี
เราทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เราต้องออกไปช่วยแบบชาวบ้านตัวอื่นปะ
มันจะมีชาวบ้านเหลืออยู่อีกเหรอ
เหมือนจะมีนะเพราะว่าถ้ามันเคาะประตูแบบนั้นแปลว่ามันมีชาวบ้านอยู่ในบ้านนะดิโนว่าเราจะไหวไหม
มันจะทำลายประตูหรือเปล่า
แต่ว่าเออว่ะเดี๋ยวเราคราฟประตูเหล็กก่อนดีกว่าไงได้ประตูเหล็กมาแล้วกลัวว่ะ <laughs> โนมันมีปะอยู่หน้าบ้านเรา มีปะ
ไม่มี
ฮึบโอเคแล้วก็วางอันนี้ไปโอเคเรียบร้อยโอ้แล้วกว่าจะเช้าอ่ะโน่ทำไงดีอ่ะแล้วมันเยอะมากเลยข้างนอกอ่ะวิ่งฝ่ามาได้ก็ดีแค่ไหนแล้วอ่ะ
เราไปหาของตามบ้านที่มันไม่มีคนไหม
เอาไงดีวะ
ไม่ไม่เรามันไม่ไหวกับเราเอาจริงๆนะ
ไปหรือไม่ไปดี ไม่มีทางอ่ะดูก็รู้ว่าเราแพ้แน่ๆอ่ะ
A few minutes later.
หลังจากที่ชั่งใจคิดอยู่นานเราสองคนก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่งออกไปหาของตรงบ้านที่อยู่ตรงกันข้ามและพอมาเปิดกล่องดูแล้วก็เจอทั้งทองและก็อาหารและที่สำคัญเราเจอหมวกที่โคตรจะน่ารักอีกด้วยและมีดาบเหล็กที่โคตรโหดอยู่อีกด้วยเหมือนอันนี้มันจะแรงตั้ง
ไหนอ่ะ มีหมวกด้วย
7.5 เลยนะไหนดูหมวก
มีหมวกด้วย
ไหนเอาบอกเอ้ยเจ๋งอ่ะอุ้ยมันหมวกโจรสลัดด้วยอ่ะเย้โน่เป็นไงเท่ปะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เท
เท่ปะ
่
หลังจากที่เรายืนเล่นกันอยู่นานแล้วก็ตัดสินใจที่จะกลับบ้านเพื่อไปนอนเตียงเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกมากๆแล้วเราอยากจะให้มันรีบเช้าจะได้ออกไปหาของกันสักที No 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 กดได้
เขา ก่อนแล้ว
no
เราไม่กดอ่ะไม่อย่า
ก็เป็นจังหวะตกใจอ่ะ
อย่าทำอะไร
ดูดิ
ไม่เรานอนก่อนไหมอ่ะ
เออว่ะนอนก่อนดีกว่าเออมานอนดีกว่าฮึบนอนแล้ว
เราวิ่งมาเหนื่อยๆเพราะเตียงมันห่างจังเลยอ่ะเตียงมันห่างอ่ะไม่อยากนอนคนเดียว
นอนสิลีลาเลยอ่ะ มันห่างแล้วมันทำไมก็นอนไปสิ
นี่ไงนอนเลย
นี่มันแตะอ่างกันชัดๆใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ได้แตะนอนนอนเถอะ
นอนก็นอนอะไรวะเนี่ยอะไรของเขาเนี่ย โอ้ยแสบตาถึงมันจะเช้าแล้วก็จริงนะโน่แต่ว่าดูดิซอมบี้มันไม่ไหม้เลยสักตัวพอเราลืมตาตื่นขึ้นมาก็พบว่าซอมบี้ไม่โดนแดดไหม้เลยสักนิด
แล้วเราทำอะไรได้มั่ง
โน่เราว่าเราได้เปรียบ เพราะมันเป็นตอนเช้า เพราะฉะนั้น
ตอนไหนก่อน
วู้ฮู้ โน่มาแล้วเราจะไปฆ่ามันกันอุ้ยมันมีตัวที่ไหม้ด้วยอุ๊
แล้วก็ไปแบบไม่มีบอกเนี่ย
โน่เยอะมากโน่เยอะมากโน่โน่เยอะมากแต่ว่าดาบเราไม่โอ้ยอุ้ยโน่มันเร็วมากโน่มันเร็วมากโน่
เยอะมาก ไม่ ไปก่อน
โน่
ไปก่อน อยู่ไหนวายอยู่ไหน
โน่เราอยู่ตรง อ้าวโน่ โน่ โน่โน่อยู่ไหนโน่ช่วยเลย
เราไปก่อน เราอยู่หน้าบ้าน
โน่ช่วยหน่อย
เราอยู่หน้าบ้าน
โน่เราอยู่ตรงทางเข้าโน่เราจะตาย
เราอยู่หน้าบ้านอยู่ไหนอ่ะ อยู่ไหน
เราอยู่ตรงทางที่เราวิ่งมาหมู่บ้าน ฮึบ
ทำไมวิ่งไปทางนั้นอ่ะเอ้ยมีซอมบี้ใส่เกราะทองด้วย
มันวิ่งตามมาดิฮึบ โอ้ยเราขอกินก่อน แล้ว
ไม่เราจะบอกว่าเราเอาเพื่อนมาด้วยน่ะ
โนไม่ได้รับเชิญโนมันเยอะมาก
ดูดิ <laughs>
เอาไงดีวะเนี่ย ไปรับผิดชอบเลย ไปรับผิดชอบเดี๋ยวนี้เราจะยืนดู
ได้ ไม่มีปัญหาไม่เรากินน้ำก่อน
อีกนะ โอ้โนเราไม่มีน้ำอ่ะไอ้บ้าเอ้ยเอ้ยนี่ไงมีน้ำตรงนี้ฮึบเติมเติม เติมสวยดีนะที่มันมีน้ำอยู่ใกล้ๆนี้อุ้ยอุ้ยโน่ในบ้านมีซอมบี้ด้วย เหมือนว่ามันจะโดนขังนะเนี่ยหลังเนี้ย
ไหนบ้านไหน
โน่เข้าไปดูนี้
เอ้ยมันหลังอ่ะว่ะดูดิ <laughs>
<laughs> สู้ๆนะโน่นะเราไปแล้วอุ้ยโน่ยังมีชาวบ้านที่เหลือรอดอยู่ตั้งหลายคนเนี่ย1
อย่า
2เอาล่ะเจอลูกกระจอกของฉันวันนี้นะเราจะไปทำการ
ไม่
<laughs> อะไร
ใครลูกกระจอก
โน่วันนี้นะเราจะทำภารกิจก็คือเราจะไปหาทองกันเพื่อมาทำแอปเปิลทองนะโอเคเปล่าซึ่งในวันที่5เราวางแผนไว้ว่าเราจะออกตามหาทองเพื่อเอามาทำแอปเปิลทองไปสู้กับซอมบี้นั่นเองแต่ก่อนที่จะลงเหมืองคู่หูของเราก็เกิดอยากจะกินน้ำผึ้งขึ้นมาแล้วเหตุการณ์ที่ก็เกิดขึ้น
ไม่ได้กินด้วย
น่ามันมีอันที่อยู่ตรงนั้นนะเห็นปะนู่นอยู่นู่นโน่
เอ้ย เอ้ย
เชียละเอ้ยเราไม่เกี่ยวเอ้ยเราไม่ได้ทำอ่ะเราไม่เกี่ยว
อย่า อย่า
โน่ถ้าตายเพราะผึ้งนะอนาถมากนะจะบอกให้หนีซอมบี้มาทั้งคืนอ่ะ
อย่าเราอย่า
เอ้าทำไมมันบินมาหาเราอ่ะ
แล้วเรา
เอ้า โน่ ทำไมเราโดนไปด้วยอ่ะ
จะต่อยได้เหรอ
เออดิมตาแดงแล้ววิ่งอะไรวะบินมาไล่อ่ะ นี่เอ้ย
นี่
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
เอ้ยมันหายไปไหนแล้วอ่ะโน่ หายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยต้องไปหาเพิ่มแน่เลย หาเพิ่มดีกว่า อันนี้คืออะไรอ่ะ
เนียนเลยนะ
เจอแต่เหล็กอ่ะอุ้ยโน่เรากลัวว่ะแล้วว่ามันต้องมีแบบพวกแบบอ่ะโน่ตีเราเหรออุ้ยโน่โน่
เนียนเลยนะ เนียนเลยนะ
แมลงมุมทำโน่โน่ช่วยเราดิโน่โน่โน่เราจะตายโน่โน่เราจะตายโน่โน่มันเยอะมากโน่โน่
กินแอปเปิลทองสิ
เชี่ยโอ้ยนั่นไงไปจัดการอันนั้นมันดินั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยแล้ว
ทุบแล้วทุบแล้วทุบแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยตายจริงตายจริงตายจริง
ไม่เราเพิ่งได้ไปนะ อ้า โน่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 
ตายจริงตายจริงตายจริง
โน่ มันกระโดดใส่อ่ะ ฆ่าไปแล้วใช่ปะ
พี่ จะตาย
ทุบอะไรไปแล้วใช่ปะ
จะตายทุบแล้วจะตาย
จะตายเหมือนกันขอโทษนะโน่แต่เราไม่มีแอปเปิลทองเหลือแล้วนะเพราะว่าเรากินไปแล้ว
จะตาย
1 hour later.
ไหนอะเดินมานานแล้วนะเนี่ยเราหลงทางมานานแล้วนะเนี่ย
เอ๊ะเดี๋ยว
อะไรอะไม่ใช่มันแร่สีส้มก็บอกอยู่มันจะแบบสว่างสว่างหน่อยอะเอ้ย นั่นไงโน่นี่ไงทอง
อ้าว
โน่
ไหน
ทองไม่สนละขุดแล้วอึบ
เอ้ย
อึบ อึบ
แบ่งด้วย
อะไรอะไรอย่ามายุ่ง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  อย่า
พี่โกงอ่ะ
แหมอะไรสุดท้ายแล้วก็ใช้ด้วยกันปะโอเคตอนนี้เราได้ทองมาแล้วโน่เพราะฉะนั้นตอนนี้ภารกิจต่อไปคืออะไรรู้ปะ
พี่โกง ไม่โอเคไม่โอเคจะตายจะตายน้ำจะตาย
เฮ้ยจะไม่มีน้ำหรอ
จะตายจะตาย
มาตอนนี้ภารกิจของเราคือเราต้องกลับขึ้นไปแล้วทางมาอยู่ตรงไหนเราขึ้นมาจากทางไหนเราลงมาจากทางไหนเนี่ย
ไม่รู้ล่ะไปก่อนแล้ว
เอาไปด้วย ไปด้วย ไปด้วย
เอ้ยเอ้า แล้วขัดขวางความเจริญทำไมอ่ะ
<laughs> อ๋อหาแล้วคันขวางความเจริญถูกปะ
ใช่
อ้าว
ก่อนไม่ไหวแล้วจะตายแล้ว
โน่มีน้ำหรอเรามีนะ
ขอได้ไหมล่ะ
อ้อนวอนได้ไหม
อ้อนยังไงก่อน
แบบว่า พี่หวานครับผมขอน้ำหน่อยได้ไหมครับอย่างเงี้ย
อ้า เออ
พี่หวานครับผมขอน้ำได้ไหมครับผมจะตายแล้วครับ
จะตายแล้ว
ไม่ถ้าไม่พูดก็ไม่ให้อ่ะ
เอ้ย อ้า
<laughs> จะเอาไหมเนี่ยจะเอาไหมจ๊ะจะเอาไหมเนี่ยกินนะกินนะไม่เอากินนะ
เอาเอา เอาไง เอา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 
พูดอะไร
พี่หวานครับขอน้ำหน่อยได้ไหม
<laughs> ไม่ให้
เอา
<laughs> ไปโอ๊ยจะตายเนาะหลังจากนั้นเราก็ได้ออกตามหาทองทั้งวันทั้งคืนและระหว่างที่เราขุดทองอยู่นั้นเราก็เหลือบไปเห็นซอมบี้ที่จ้องจะกินสมองเราเราก็เลยต้องรีบขุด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 พอเราขุดทองจนพอใจแล้วแล้วก็เดินไปต่อสู้กับซอมบี้ที่จ้องจะกินเราตั้งแต่แรกแต่พอหวานฆ่าตัวนี้เสร็จก็รู้สึกว่าถ้ำนี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเพราะเราโดนตัวอะไรก็ไม่รู้ยิงธนูใส่มันก็เลยต้องรีบขึ้นไปข้างบนพอเราขึ้นมาจากถ้ำก็พบว่านี่คือเช้าของวันที่6แล้วเราก็เลยได้ทำการกลับหมู่บ้านและเตรียมที่จะคราฟโล่เพื่อเอาไว้ต่อสู้กับซอมบี้ในวันที่7เพราะดูเหมือนว่าวันที่7จะเป็นวันที่ซอมบี้ออกมาเยอะที่สุดและแข็งแกร่งที่สุดอีกด้วยแต่ก็ยังดีที่เรามีแอปเปิลทองไว้เยอะพอสมควรแล้วแต่สิ่งที่แย่นั่นก็คือช่วงเวลา6วันที่ผ่านมาเราลงเหมืองแทบทุกวันแต่ว่าไม่เจอเพชรเลยสักเม็ดซึ่งไม่รู้ว่าดวงของเรากุดหรือว่ายังไงกันแน่แต่ดูเหมือนว่าโชคจะไม่เข้าข้างเราแล้วแหละนี่ไงโน่เราเจอวิธี craft แล้วก็คือโน่ต้องเอาไม้2อันใช่ไหมวางไว้ซ้ายและขวาบนแล้วก็กลางแล้วก็วางไม้ไว้ตรงกลางแล้วก็ข้างล่างเป็นตัว Y อ่ะ <laughs> งงปะ
ไม่แล้วทำไมไม่คามให้อ่ะ
ไม่เอ้า ตัวเองเล่นไม่เป็นต้องสอนนี่ครับ ต้องสอนไงใช่ข้างบนหัวตัว
อ่ะ
Y ใส่เหล็กอันนึง
อ่ะได้แล้วเนี่ย
ไหนเอามาดูกดใส่
นี
ไม่กดใส่กดตัว
่
Q โน่กดใส่กดตัว Q
ไม่คิวมันทิ้งเหอะ
ไม่ใช่
รู้นะ
กดเอ้าจริงๆเอ้าไม่เชื่อลองโยนมาดิ
ไม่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 
ลองกดดิ ไม่เชื่อลองกดดิ
ไม่ ไม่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 
อะไร
เอาเอ้ย
อะไรเอ้ย
อ่า
โน่ดูดิแล้วเหมือนโซโลป่ะ
เอามา
โน่เราเหมือนโซโลเลยดูดิ
เอามา
โน่เราเป็นโซโลเว้ยเราจะเป็นแบบนักดาบมือหนึ่งของวันพีชอันนี้เราจะเป็นนักดาบมือหนึ่งของ
เอา
Minecraft นะฮะวันนี้เราจะมาเล่น
เอามา
Minecraft นะฮะเราจะมาเป็นโซโลนะฮะทุกคนอะอุ้ย
วันนี้เราจะมาฆ่าพี่หวานนะครับ
ไม่ใช่เราจะเป็นโซโลนะฮะโซโลโซโล ยาวันพีชอยู่ไหนลูฟี่ โอ้ยโน่
เอามีดมา
มาดิ
อุ้ยคนแรง
เอาไหมล่ะ เอาไหมล่ะฮะจะสู้เราไหมล่ะฮะ
อย่า
ไปเคโน่ตอนนี้นะของที่เราจะสู้กับซอมบี้เรามี ก็เยอะอยู่นะมีแอปเปิลทองแล้วก็มีดาบที่โคตรโหดและในตอนเย็นของวันที่6เราสองคนว่างมากเพราะถอดใจจากการหาเพชรแล้วเราก็เลยตัดสินใจคราฟรั้วหนามเอาไว้กันซอมบี้เพื่อไม่ให้ซอมบี้เข้ามาในหมู่บ้านและยังวางท็อตไว้รอบๆหมู่บ้านอีกด้วยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารั้วหนามนี้จะสามารถกันซอมบี้ไว้ได้นานหรือเปล่าเพราะนอกจากที่เราต้องรักษาชีวิตตัวเองแล้วเราก็ต้องรักษาชีวิตชาวบ้านที่มีอยู่น้อยนิดอีกด้วยโน่เป็นไงบ้างวางไปถึงไหนแล้ววางเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้ว
สวย ตอนนี้หมู่บ้านเราก็จะได้ปลอดภัยขึ้นสักที แต่ว่ามันจะป้องกันได้จริงๆเหรอโน่เราว่า มันอาจจะได้ผลแค่นิดหน่อยๆแต่ว่าไม่น่าจะได้ผลทั้งหมดนะเราคิดว่า และหลังจากนั้นเราก็ได้เข้านอนกัน และแล้ววันที่เราไม่อยากให้มาถึง ก็มาถึงจนได้ รุ่งเช้าของวันที่ 7 เราก็ได้ออกมาตรวจดูและแต่งเติมรั้วหนามเข้าไปอีก จากนั้นเราก็ได้กลับไปนอนเพื่อเก็บแรงไว้สู้กับซอมบี้ในตอนกลางคืน เราตื่นขึ้นมาในตอนกลางคืนของวันที่ 7 พอดี โอ้ปวดหลังจัง โอ้ยโน่ไปไหนเนี่ย โอ้ยหลับปุ๋ยเชียว ทำไงดีวะเนี่ย ดึกแล้วด้วย แต่ไม่เป็นไรหรอก เราวางรั้วหนามไปตั้งเยอะ ซอมบี้เข้ามาไม่ได้หรอก เฮ้ยอย่างน้อยชาวบ้านก็อุ่นใจละ ไหนดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะระวังรั้วไปตั้งเยอะ โอ้โห เดี๋ยวทำไมมันเยอะกว่าเดิมอีกอะ ก็ใช่ดิ นี่มันวันที่ 7นี่นะ วันที่ 7ก็จริง แต่ว่าเขาว่ากันว่าวันที่ 7จะเป็นวันที่เยอะที่สุดนี่ แล้วแต่ว่ารั้วหนามแล้วล่ะ เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย โน่โน่โน่ โน่ตื่นแล้วโน่โน่
อะไรอะไร
โน่โน่มาดูดิ ดูหน้าบ้านดิ
โวยวายแต่เช้าเลย
เช้าเลยมันดึกแล้วดูดิ
เอาระวังรัวเราไม่ใช่หรอ
ใช่ระวังรั้วไปตั้งทั้งวันเลยอะเมื่อวานอะแล้วทำไมมันเข้ามาได้ไงอะแล้วเราก็วางทอดไว้ทั่วเมืองแล้วด้วย
จริง
เอาไงดีโน่เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย
คิดว่าไง
เราว่าไม่ได้อะ
เราเรื่องนั้นสู้อยู่ละไป
เอาดี
ตื่นมาก็เอาเลย
เอาดีโน่ โน่โน่เข้ามาโน่โน่เข้ามาเข้ามาโน่เข้ามาก่อนเข้ามา
<laughs>
ตั้งตัวก่อนโอ้เนี่ยเรียบร้อยมันเปลี่ยนเป้าหมายละ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันเปลี่ยนมาใหม่แล้วเนี่ย
อ๋อ
แล้วกลับไปที่เดิมแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมมัน
เอาไงดีเอ้ยเอ้ย
อุ้ย อย่าโน่เสียแล้วทำไงดีวะเนี่ย
หน้ามันหลอนจังเลยอะ
ถ้าสมมติเปิดแล้วตีได้ปะ ไม่ได้อ่ะเฮ้ยดูมันตวัดแขนดิ โน่จะโดนมันตีปะ
อุ้ย
เฮ้ยเรียบร้อยเฮ้ยติดเชื้อปะเนี่ย
เอาละ โอ้โหเลือด
ติดเชื้อปะเนี่ยอย่ามาใกล้นะอย่ามาใกล้
ไม่ติดไม่ติด ไม่ติด
ไม่ได้หรอโอเคไม่ จะกัดคอแล้วปะเนี่ยเราต้องไปสู้ดินี่วันท้ายแล้วนะแต่ว่ามัน
ใช่
เหมือนมันจะวิ่งตามชาวบ้านไปนะไปตรงภูเขานู่นน่ะแต่ว่าตรงหน้าบ้านเราไม่มีแล้วมีแค่ไอ้นี่แหละที่จ้องจะกินเราอยู่เนี่ยโอเคเอานะพร้อมหรือยัง
พร้อม
ไปเลยโน่ 3 2 1 ฮึบ โอเค
เอาไอ้หน้านี้ก่อนเลย
ไปไหนหมดละ
ตีเหรอ
โอเคโอเค
ตีทำไม
ฮึบเอ้ยเหมือนมันจะเป็นโจรป่ะเหมือนมันใส่ไอ้โม่งเลยอะเฮ้ยเราได้ยินเสียงซอมบี้
เอาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอย่างนี้
โอ้โหโน่
เสียงอยู่นี่
โน่เยอะมากโน่มันเยอะมาก
ไม่เห็นเราแล้ว ไม่เราถอยหลังตั้งหลักก่อน
โอเค โอ้โหโน่โน่โน่เยอะมากโน่เยอะมากโน่เยอะมากเอาไอ้นี่ก่อนเลยเอา
ถอย เฮ้ยเราตก
โน่โน่ระวัง
เราตก
เอาตกก็ช่วยดิวะรออะไรอุ้ยโน่มันตีแรงมากโน่มันตีแรงมากโน่โน่เราจะตายโน่โน่
เราตก เราไหวไหม ไหวไหว
โน่เราจะตายโน่โน่เราจะตายโน่เราจะตายโอ้ย
เกียร์ไปทอง
โอเคโอเค โอ้ย เชี่ยดีนะยังไม่ตายต้องคอยดูอ่ะแต่เรายังได้ยินเสียงซอมบี้อยู่เลยอ่ะ นั่นไงเราบอกแล้วว่ามันขึ้นเขาไป
อู้
เชี่ยโคตรเยอะโอ้โนโนโนเอาไงดีวะเนี่ยเชี่ยละ แล้วตลบหลังให้ฮึบ
ช่วยด้วย ช่วยด้วยจ้า
ฮึบแล้วตลบหลังอยู่เราตลบหลังอยู่มันไม่สนใจเรา
มาดิ
เชี่ยไม่แล้วโน่ไม่อีกแล้ว
มาดิ มาดิ
ชึบ
มาดิแล้วเราจะติดเชื้อไหมอ่ะ
มาดิ มาดิ ไม่ติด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 เหมือนว่าเราจะมีภูมิคุ้มกันนะ นี่เราไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปไงชาวบ้านอ่ะมันจะโดนอุ้ยโน่มันมีดาบโน่มันมีดาบโอ้ยตายตาย
แข็งแกร่ง
เชี่ยอย่าลืมแจป้าทองนะฮึบ
มาอีกมาเพิ่ม
โอ้ไม่ละไม่ละเราอ่ะระวังรั้วหนามไปทั้งวันน่ะไม่ช่วยเลยหรอ
มาเพิ่ม มาเพิ่ม
เนื่องจากเราสู้มาทั้งคืนก็ได้ลากยาวมาถึงตอนเช้าของวันที่8โน่เป็นไงแล้วมั่งไปยัง โอ้โห
ไปแล้ว
ไปก็แย่แล้วดูดิเต็มเลยนี่เราสู้มาทั้งคืนแล้วนะ
หมายถึงใจอ่ะไปแล้วไม่อยากสู้แล้ว
โอ้ยเอาไงดีอ่ะมันเยอะมากเลยเยอะกว่าแบบเมื่อคืนที่เราสู้อีกฮึบ ฮึบตีไม่ได้ด้วยกลัวตกอ่ะเอาไงดีโน่ เอาไงดี ตีก็ตีวะ
เฮ้ยตีได้
ฮึบ ถ้ามันตีแล้วตกทำไงอ่ะ ฮึบโอ้ยโน่ขอกินน้ำก่อนไม่ไหววะ ไม่ไหววะกลัวตายก่อน
เฮ้ยเราจะตายเพราะน้ำ
ไม่ มันคงไม่ปีนขึ้นมาใช่ไหมโน่แล้วว่ามันแปลกๆว่ะแล้วว่ามันแบบมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆไม่มีหยุดเลยอะแล้วว่ามันต้องมีแบบที่สปอนมาอะไรอย่างงี้ปะ
เราว่าใช่ชัวร์
หรือว่าอาจจะมีแบบว่า เบื้องหลังอะไรสืบสาวข้างหลังอุ้ยเฮ้ยเราตีอุ้ยโน่ดูดิเราตีไปวงกว้างเลยอะเราตีตัวเดียวแบบเจ็บแบบหมดเลยอะ
เรามีอะไรจะบอก
อะไรอะ
มีดเราพังไปแล้ว
โน
เอ้ย
่
หยอกหยอก
เฮ้ยเกือบแล้วโน่โน่
<chuckles>
โน่เราตกโน่โน่เราตกโน่ช่วยด้วย
งั้นเราก็วิ่งเลยละกัน
ช่วยด้วย
วิ่งเลย
ช่วยโคตรเยอะเอาไงดีเราล้อมรั้วไว้หมดแล้วอะ
วิ่ง วิ่ง
ไม่สนละ
ขุด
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 แล้วงั้นหมู่บ้านนี้เราต้องทิ้งเลยใช่ไหมเนี่ยโอ๊ย
<chuckles>
เราต้องทิ้งหมู่บ้านจริงเหรอแต่ของเราอยู่ในนั้นเต็มเลยนะ
หาหมู่บ้านใหม่
หมู่บ้านใหม่เหรอ
เราค่อยฟาร์มใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
โอเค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 
เอาชีวิตตัวเองก่อนเอาชีวิต
โอเคกันไปเลยละกันไปเลยละกันไปแล้ว